มาผสมปุ๋ยใส่นาครับ นาสี่ไร่สองงาน ใส่ใบหยกไปห้ากระสอบนะครับ นี่ง่าย ใส่ใบหยกห้ากระสอบ ผสมทีเดียวเลยครับ นี่ผสมทีเดียวเลย
รวย รวย รวยผลผลิตสวยต้องใช้กิ่งทองใบหยก เห็นผลทันใจใช้ ที่ยกต้องกิ่งทองใบหยกคุณภาพกำไรงาม
ผสมแบบง่ายๆครับทำแบบอย่างนี้เลย
แข็งแรงโตไวธาตุอาหารครบครัน ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตในเร็ววัน ปลอดภัยต่อผู้ใช้นั้นสำคัญปุ๋ยน้ำปลอดสาร ไร้พิษตกค้างทางใบ
ผสมง่ายๆ
รวย
ใบหยกห้ากระสอบ
ผลิตสวยต้องใช้กิ่ง
ปุ๋ยเคมีกระสอบหนึ่งผมเอามาสิบหกยี่สิบศูนย์
ต้องกิ่งทองใบหยกคุณ
นี่นะครับเป็นปุ๋ยสูตร สิบหกยี่สิบศูนย์ครับ
ปรับหน้าดินร่วนซุยให้สมบูรณ์ปุ๋ยแหล่ใบหยกพ่อคูณ
บวก ตัวนี้ ตัวนี้กำมะถันสิบสี่ครับของเกียร์ไต่
เคมีในดินที่ตกค้าง
เกียร์ไต่
แก้ปัญหาสภาวะดินด่าง
นี่ครับสีเดียวกับ แป๊ะ
พื้นดินดีที่สมบูรณ์
นี่นะครับ
กิ่งทองใบหยก
ใส่ไปหนึ่งกระสอบครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
ลด เพิ่มกำไรรายได้เพิ่มขึ้น กิ่งทองทางใบใบหยกทางดินให้คุณ
อ่า เขาเลย
ทางใบใบหยกทางดินจะให้คุณยิ่งใช้ยิ่งมีพ่อคูณเห็นผลทันใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวย รวย รวยผลผลิตสวยต้องใช้กิ่งทองใบหยก เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่กี่ยกต้องกิ่งทองใบหยกคุณภาพกำไรงาม
นี่นะครับผสมแบบนี้เลยครับ ผสมเสร็จ ทำที่มันง่ายๆครับ นะครับ
ด้วยนากี่ไร่
ใส่ห้ากระสอบปุ๋ยเคมีกระสอบหนึ่ง ฉีดพ่น นาห้าไร่
รวย รวย
แต่เนื้อที่มันแค่สี่ไร่สองงาน
ทองใบหยก เห็นผลทันใจใช้
นี่นะครับผสมแบบนี้แล้วก็เอาไปพ่น
กิ่งทองใบหยกคุณภาพ
พ่นเสร็จเดี๋ยว อีก ข้าวได้สามสิบวันนะผมจะถ่ายให้ดู
เอ็นไซม์
ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไง
ธาตุอาหารครบครัน ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้เร็ว
คราวก่อนนู้นนะผมผสมยูเรียเป็นกระสอบหนึ่ง
ปลอดภัยต่อผู้ใช้นั้นสำคัญสิ่งงามสิ่งทองปลอดสาร
ยูเรียมันแพง มาเปลี่ยนปุ๋ยสูตร
ไร้พิษตกค้างทาง
สอบหนึ่ง
ใบ รวย
สอบหนึ่งตายี่ห้อนี้ก็ล่อไปพัน
รวยผล สวยต้องใช้กิ่งทองใบหยก
พันสิบบาท
เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่กี่หยดต้องกิ่งทองใบหยกคุณภาพกำไรงาม
กระสอบหนึ่ง เขาให้เข้ากันแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ
หน้าดินร่วนซุยให้สมบูรณ์ปุ๋ยหล่อใบหยกพอกคูณลดธาตุลดดินให้เป็นกลาง
พยายามคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
ดูสารเคมีในดินที่ตกค้างแก้ปัญหาสภาวะดินด่างเพิ่มแร่ธาตุอาหาร
นี่แหละคลุกเคล้าแบบนี้เลย
พื้นดินดีที่สมบูรณ์
นี่ครับคลุกเคล้าแบบนี้เลยครับ
กิ่งทองใบหยกเคียงคู่เกษตรปลอดภัยลดต้นทุนเพิ่มกำไรมีรายได้
คลุกเคล้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอา ใส่ถุงไปฉีดนา
ทองใบใบหยกน้ำดินจำให้คุณกิ่งทองตามใบใบหยกพอคุณจำให้คุณใช้เคมีพ่อคูณเห็นผลทันใจ
ไปพ่นนา นะครับ เริ่มเข้ากันดีแล้วล่ะ อ่า เขาแบบนี้เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่แหละครับ การผสมก็มีแค่นี้แหละครับ
ผลผลิตสวยต้องใช้กิ่งทองใบหยก
แค่นี้แหละ ผสม ผสมมีแค่นี้แหละ
เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่กี่หยด
พอแล้วครับ
กิ่งทองใบหยก
เอา ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับการผสมก็เป็นแบบนี้แหละง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมาย ขอจบ